ได้ยินไหมคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะโอเคได้ยินบอลกับพี่มนต์นะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะอันดับแรกเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางผู้บริหารแนะนำก่อนว่า
สวัสดีครับ
CRD เราประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ขอ remind นิดนึงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
CRD นี้ประกอบธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มตอนเข้าตลาดนะครับ
ค่ะ
อืม
และในปีเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ ก็มาเพิ่มอีกสาขาหนึ่งคือจัดเก็บขยะนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ตอนนี้เราก็ทำอยู่2อย่างเมนคือรับเหมาก่อสร้าง
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะครับทั้งงานภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกงานหนึ่งก็คืองานรับเก็บจัดเก็บขยะนะครับ ก็มีอยู่จัดเก็บขยะตอนนี้ก็มีอยู่3พื้นที่
ค่ะ
ค่ะ
ลำปาง เชียงใหม่ และก็ ปากเกร็ดนนทบุรีครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
โอเคมุมมองแล้วก็ทิศทางธุรกิจ การรับเหมาก่อสร้างหน่อยค่ะปี2566เรามองธุรกิจนี้จะเป็นแบบไหนอย่างไรคะ
ต้องยอมรับว่าในปี 2566 เนี่ยนะฮะมันเป็นปีที่ มองธุรกิจ ค่อนข้างยากนะครับ
ค่ะ
ถามว่ายากเพราะว่าตอนนี้ เนื่องจากว่า สถานการณ์โควิดนะครับที่มันเกิดขึ้นทำให้การท่องเที่ยวอะไรการก่อสร้างโรงแรมชะงักลงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ปลายปี 2565 เนี่ย นักท่องเที่ยวก็เริ่มกลับมาละ
อืม
นะครับทีนี้เราไม่รู้ว่า ในปี 2566 เนี่ย อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมันจะคึกคักขนาดไหนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่เราคิดว่าน่าจะดีขึ้นกว่าปี 2565 เยอะนะครับ ก็อาจจะมีงานรีโนเวทพวกโรงแรมอะไรต่างๆนะครับเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าทิศทางเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี
อืม
นะครับ
ค่ะค่ะ
หมายความว่าในภาวะเศรษฐกิจโลกนะฮะ ที่จะส่งผลทั้งประเทศไทยส่งผลทั้งทั่วโลกเนี่ยมันก็ดูทุกคนก็มองว่าปีหน้าเนี่ยอัตราดอกเบี้ยก็สูงค่าน้ำมันค่าอะไรต่างๆก็ยังมีความผันผวนอยู่เยอะนะครับทำให้เรามองว่า
ค่ะ
เราก็ไม่กล้ามองอะไรใน positive มากๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่เราก็มองเหมือนกับเป็นต้องตั้งรับนะครับ เป็นในเชิง 2566 เนี่ยก็จะเป็นเชิงในตั้งรับในธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะครับ
อืม
ก็
ค่ะ
ค่ะ
ต้องตั้งรับมันดูเป็นไตรมาสไตรมาสไปว่าอะไรจะเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็พยายามมองหาโอกาสไว้ด้วยว่าโอกาสในภาวะที่เศรษฐกิจซบเซาเนี่ยเราควรจะทำอะไรยังไง
ค่ะ อืม
กับมันนะครับ
ค่ะค่ะแย้มได้ไหมคะที่เราสนใจนี่เกี่ยวกับพวกอสังหาหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ครับเราก็เคยมีคิดมาจริงๆเราคิดมาหลายอันแล้วเหมือนกันนะครับว่า
ค่ะค่ะ
หนึ่งนะครับแล้วก็ครูดูเรื่องอสังหานะครับก็มีสองอันก็คือว่าในภาวะเนี้ยถ้าถามว่าถ้าเรามีโอกาสเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นภาวะที่
ค่ะ
เขาเรียกว่า ที่ดินอาจจะต่ำนะ ราคาต่ำกว่า ปกตินะครับถ้าซื้อหาอะไรออกมาเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ย ในอย่างของเชียงใหม่อะไรในเรื่องบ้านมือสองนะครับก็เป็นธุรกิจที่น่าสนใจเนื่องจากว่าบ้านมือหนึ่งก็ราคาแพงอยู่ไกลละ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นบ้านมือสองเนี่ยก็ยังน่าสนใจอยู่อาจจะดูว่ามาแล้วก็กลุ่มบ้านมือสองในภาวะอย่างเงี้ยก็คงเป็นภาวะที่ราคามันไม่ค่อยสูงนะครับ
อืมค่ะค่ะ
ยังพอจะซื้อมาทำอะไรได้นะครับตอนนี้เราก็กำลังมองเป็นการมองแบบมองกว้างๆอยู่นะครับว่ากลยุทธ์เราเนี่ยน่าจะ
ค่ะ
มาทางด้านนี้นะครับแล้วก็ไปพูดคุยกับแบงก์บ้างอะไรฮะยังก็เป็นในเชิงกว้างๆอยู่นะครับว่ามีอะไรที่แบงก์
ค่ะ
อยากจะให้เราไปคุยกับลูกค้าที่เขามี
ค่ะ
อืม
ปัญหานะครับ
ค่ะ
บางทีอาจจะเป็นในเรื่องของถ้าเกิดเป็นโครงการใหญ่หน่อยที่ลูกค้ามีปัญหาต้องการ partner เราอาจจะไปร่วมไปเป็น partner กันอะไรกันนะครับเพื่อหนึ่งเพื่อแก้ไข อาจจะเป็นเพราะแก้ไขเรื่องปัญหากับแบงค์นะฮะหนี้สินกับแบงค์
ค่ะ อืม
ทำให้ผู้เจ้าของเดิมก็มีกำลังที่จะดำเนินขึ้นนะฮะ เราเองถ้าเรามีศักยภาพเนี่ยเรามีความเชี่ยวชาญทางด้านก่อสร้างทางด้านพวกนี้เราก็จะได้ ช่วยกันผนึกกำลังนะครับ
ค่ะค่ะ
อืม
แล้วก็มองโอกาสพวกนี้อยู่นะครับ
อืมค่ะเอ๊ะแล้วอย่างนี้เราจะไปเองหรือว่าเราจำเป็นต้องมีพันธมิตรมาร่วมกับเราไหมคะ
ค่ะ
ผมว่าตอนนี้นะครับก็มองว่าถ้ามีพันเราคงต้องมองพันธมิตรอะไรกันที่แบบว่า มันต้องไปในเชิงนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเราทำอะไรเองนะฮะมันก็คงต้องอาศัยต้องอาศัยทุนอะไรอะไรซึ่งการ
ค่ะค่ะ
raise fund ในช่วงนี้ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเป็นในเชิงของพันธมิตรมีอะไรที่จะดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
อืม โอเคถ้าเกิดว่าจะได้เห็นนี่ปีหน้านี่จะได้เห็นความชัดเจนไหมคะว่าทำแน่นอนแล้วจะมีกี่โครงการมีอะไรอย่างนี้
ปีหน้านี้คงยังอาจจะชัดเจนหรือเปล่านะฮะมันก็ยังเป็นในช่วงที่ว่าอาจจะต้องมีการเจรจาถ้าจะเริ่มก็เริ่มเป็นยังเริ่มอะไรที่ยังไม่มากมันก็อยู่สถานการณ์นะครับ
ค่ะค่ะ
นะ
ค่ะ
แต่ว่าความก้าวหน้าคงชัดเจนขึ้นในปี
อืม
2566 แล้วครับข่าวอะไรต่างๆนะครับ
อืม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็คงจะมีขึ้นในปี 2566 นี้แหละครับ
ค่ะ
อืมอ่ะโอเคนี่ก็คือในส่วนของรับเหมาแล้วก็ต่อยอดไปในใกล้เคียงเนาะทีนี้ถามในเรื่องของ
ค่ะ
ครับ
การบริหารจัดการขยะค่ะปีหน้า
อืม
2566เรายังมีสัญญาอีกกี่โครงการมูลค่าเท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
อืม
ครับคือที่บอกว่าเราโชคดีนะครับที่ว่าเราทำธุรกิจขยะด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทำให้ธุรกิจขยะเนี่ยมาเสริม งานของมาเสริมรายได้ของบริษัทนะครับทั้งทางด้าน revenue ทั้งทางด้าน margin ต่างๆนะครับ
อืม
ตอนนี้เรามีโครงการอยู่ในมือเนี่ยประมาณ1,000 กว่าล้านนะครับ
ค่ะ
อืม
1,000 กว่าล้านเนี่ยมันก็กระจายไป5ปีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
5 ปีนี่หมายความว่าเราที่ว่าโครงการเชียงใหม่นี่ก็ประมาณสัญญาประมาณ500 ล้านทำมาได้เกือบปียังไม่ถึงปีสัญญา5ปีก็เหลืออยู่4ปี
ค่ะ
ค่ะ
นะครับของปากเกร็ดนี่ทำมาได้เกือบ2ปีละก็เหลืออีก 3ปีนะครับโครงการก็700กว่าล้านนะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
ส่วนของลำปางนี่ก็ใกล้จะหมดละนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะมีต่ออะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ เรามีเรื่องรถเรื่องอะไรอยู่ในมือเรานะครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็ทำงานออกมาค่อนข้างดีเป็นที่น่าพึงพอใจของประชาชน
ค่ะ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นงานจัดเก็บขยะเนี่ยเราก็จะมีรายได้อยู่ประมาณปีหนึ่งประมาณถึงตอนนี้นะครับประมาณ200กว่าล้านนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็เป็นธุรกิจที่ถือว่ามันไม่ขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจ
ค่ะ
เป็นธุรกิจที่เหมือนกับทำให้เกิด recurring income นะครับ
อืม
เป็นตัว generate รายได้เรา generate profit เกิดขึ้นมานะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ถ้าเราโชคดีก็ปีหน้าจะมีข่าวดีนะครับหรือไม่เกินปี67ก็น่าจะมีข่าวดีในเรื่องธุรกิจขยะเกิดขึ้นเพราะเราก็ติดต่ออยู่หลายที่อยู่เหมือนกันนะครับ
อืมค่ะค่ะ
อืมค่ะ
แต่ว่ามันก็ต้อง คำว่าติดต่อนี่คือเราต้องไปชี้แจงนะครับว่าธุรกิจนี้
ค่ะ
มันเป็นการประมูลงานเป็นอะไรแต่ว่าเราก็ต้อง ให้ข้อมูลอะไรนะครับว่าควรจะ ที่ไหนควรจะมีการให้ เอกชนเข้าไปทำจะคุ้มค่ากว่านะแล้วก็
อืม ค่ะ
เราก็เข้าไปประมูลงานนะครับ
อืม
ค่ะอ่ะโอเคทีนี้ภาพการเติบโตในปีหน้าล่ะคะมันจะ มาจากในส่วนของตัวโอเคขยะ200แล้วงานก่อสร้างแล้วจะมีรายได้มากน้อยขนาดไหนคะสำหรับปี66
ค่ะ
ปี66เนี่ยผมว่าเป็นปีที่ต้องในสำหรับธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะฮะ
ค่ะค่ะ
ต้องไม่คาดการไว้สูงนะครับเพราะมันเป็นปีที่ยังภาวะเศรษฐกิจนะครับ ถ้าเราเป็นลุกมากเนี่ยมันก็จะทำให้เราเสี่ยงกับต่อปัญหาการขาดทุนเปล่าๆนะครับ
อืม
เพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นปี66เนี่ยเราต้องเป็นปีที่เราต้องระมัดระวังนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะค่ะ
ระมัดระวัง เรื่องการรับงานเรื่องการดูงานนะครับ
ค่ะ
รายได้เราก็พยายามอย่าให้มันต่ำกว่าปี65นะครับ
อืม
ครับ
อืมโอเคนี่ก็คือเป้าหมายเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ถามในเรื่องของผลประกอบการบรรทัดสุดท้ายมันน่าจะกลับมา
ครับ
อืม
turnaround ได้ไหมคะมีมุมมองแบบไหนยังไงบ้าง
ปี66นี่น่าจะ turn น่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วครับปี6
ค่ะ
จริงๆปี65
ค่ะ
64นะมันเฉลี่ยกันนะ
ค่ะ
มันก็เริ่มจากจุดที่
ค่ะค่ะ
marginal ละคล้ายๆว่ามันเริ่มเป็นก้นกระทะละ
อื
ค่ะค่ะ
นะครับปี 66นี่ก็น่าจะเป็นปีที่อาจจะไม่หวือหวานะฮะ
ม ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า จะรักษาที่ว่ารักษาผลประกอบการ ได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะ
อืม
แต่ตัวเลขคงไม่มีหวือหวาอะไรนะ
อืม
ค่ะ
ครับเราพยายามรักษาให้มัน
อืม
maintain มันให้ได้ประมาณให้มัน maintain ของค่าเฉลี่ยนะครับปี 64กับ65ไว้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะอ่าฮะในปีนี้เองที่ติดปัญหาเนี่ยทำให้เรายังติดตัวแดงเป็นผลจากอะไรคะต้นทุนหรือว่าเศรษฐกิจหรือว่าโครงการไม่ออกหรือยังไงคะ
ค่ะ
มันมีจริงๆปีนี้รายได้เราดีนะครับแต่
ค่ะ
ค่ะ
เราโชคร้ายเป็นหนึ่งนิดหนึ่งคือต้นปีเนี่ยเราเจอภาวะเหล็กขึ้นราคาสูงมากเลย
ค่ะ
อืมค่ะ
อ๋อต้นทุนค่ะ
ตอนนั้นเหล็กขึ้นราคาสูงและรวดเร็วมาเราเจอภาวะเรื่องน้ำมันนะฮะเรา
อืมใช่
อืมค่ะค่ะ
โชคร้ายไปนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะเรารับงานมาก่อนที่เหล็กจะขึ้นราคาไม่กี่เดือนเอง
อ๋อ
ค่ะค่ะ
<laughs> เราเลยโดนเต็มๆอยู่นะครับ
ค่ะค่ะ
อ๋อค่ะค่ะโอเค
ครับตัวเมนก็จะเป็นตัวพวกนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ ครับ
แต่ตอนนี้สถานการณ์ในส่วนของราคาต้นทุนแล้วเป็นยังไงบ้างแล้ว
ตอนนี้ต้นทุนนิ่งแล้วครับเหล็กก็เริ่มลงมานิ่งน้ำมันก็ลงมานิ่งนะครับคำว่านิ่งก็คือมัน
ค่ะ
fluctuate ไม่เยอะแล้วครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าโอเคนะครับพอที่จะคาดการราคาตอนประมูลงานได้ว่าอย่างเหล็กเนี่ยเราควรจะ คิดราคาที่ประมาณเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ
อืม
ได้แล้วครับ
ก็
อ๋อค่ะ
ที่จะอยู่ในวิสัยที่จะคาดการราคาได้ใกล้เคียงครับ
อืมอืมค่ะแล้วยังมีงานที่รอประมูลเยอะไหมคะต่อจากนี้
ค่ะ
ก็ยังมีอยู่ครับอย่างงานของภาครัฐอะไรที่เราเริ่มออกมานะครับ
ค่ะ
แต่ก็เป็นงานที่ก็คงเป็นงานที่เรา ถนัดนะฮะเป็นสายงานพวกสาธารณูปโภคต่างๆไฟฟ้าพลังน้ำน้ำเสียอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนงานอาคารเนี่ย ก็คงต้องรอภาครัฐนะครับที่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
เพราะตอนนี้มันต้องแข่งขันราคากันสูงเหลือเกิน
อืม
ค่ะอืม
ต้องยอมรับว่าการแข่งขันราคาสูงมาก
ค่ะ
นะเราก็คงต้องหลบงานภาครัฐด้านอาคารไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ อืม
อืม
อ่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายค่ะอยากให้ทางผู้บริหารฝากอะไรถึงนักลงทุนหน่อยค่ะ
ครับก็คงต้องบอกว่าขอให้ติดตามข่าว CRD นะครับเป็นระยะนะครับหุ้นเล็กๆนะครับแต่ว่าเราก็พยายามตั้งใจทำให้มันดีนะครับ ผมเองก็พยายามจะสื่อสาร ข้อมูลให้นักลงทุนด้วยความเป็นจริงโปร่งใสให้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
โอเคค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณทางผู้บริหารมากๆนะคะที่ร่วมพูดคุยกับเราแล้วก็พี่มนต์ในรายการวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ